สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แบมจะมาสาธิตวิธีที่แบมใช้คลายเมื่อยเวลาที่ต้องนั่งทำงานนานๆให้เพื่อนๆดูกัน จะเป็นท่าโยคะง่ายๆ 5 ท่าที่สามารถนั่งทำที่โต๊ะทำงานได้เลย แล้วก็แก้ออฟฟิศซินโดรมด้วย จะเป็นท่าอะไรบ้างนั้น ไปดูกันเลยค่ะ
ท่าแรก ท่ายืดเส้นด้านข้างลำคอ เริ่มจากหายใจเข้าวาดแขนซ้ายขึ้น อ้อมมาจับหูขวา จากนั้นหายใจออกค่อยๆพับเอนหัวมาทางด้านซ้าย มือขวาเหยียดออกไปด้านข้าง ขยับปลายนิ้วมือขึ้นลง ให้รู้สึกตึงตั้งแต่ปลายนิ้วมือมาจนถึงด้านข้างลำคอ ค้างไว้3ลมหายใจนะคะ จะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย จากนั้นหายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกผ่อนคลาย ทำอีกข้างหนึ่ง หายใจเข้าวาดแขนขวาขึ้น อ้อมมาจับหูซ้าย จากนั้นหายใจออกค่อยๆพับเอนหัวมาทางด้านขวา มือซ้ายเหยียดออกไปด้านข้าง ขยับปลายนิ้วมือขึ้นลง ให้รู้สึกตึง ตั้งแต่ปลายนิ้วมือมาจนถึงด้านข้างลำคอด้านซ้าย ค้างไว้อีก3ลมหายใจ หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกผ่อนคลาย ท่าที่2 Cat and Cow เริ่มจากนั่งห่างจากโต๊ะระยะห่างช่วงแขน หายใจเข้าหย่อนหลัง ผลักอกไปด้านหน้า เชยคางขึ้นให้รู้สึกตึง เส้นบริเวณด้านหน้าลำคอ หายใจออก โก่งหลัง คางชิดอก ตามองสะดือ ให้รู้สึกว่าหลังของเราได้ยืดมากที่สุด ค้างไว้สักครู่หนึ่ง จากนั้นทำซ้ำอีกครั้ง ท่านี้ช่วยผ่อนคลายความเมื่อยบริเวณหลังค่ะ ท่าที่3 ยืดเปิดหัวไหล่ เริ่มจากนั่งหลังตรง วาดแขนขวาไปด้านหลังวางบนพนักพิง ตามด้วยแขนซ้าย ประสานมือกัน หายใจเข้า ดึงยืดมือไปด้านหลัง เปิดไหล่ เงยหน้าขึ้น จะช่วยผ่อนคลายความเมื่อยล้าบริเวณไหล่และคอ ค้างไว้ หายใจออกผ่อนคลาย ท่าที่4 ทวิสต์ เริ่มจากวาดแขนซ้ายขึ้นมาจับขอบเก้าอี้ฝั่งขวา แขนขวาพาดไปด้านหลังพนักพิง หายใจเข้า ยืดตัวขึ้น หายใจออก ทวิสต์ลำตัว ตามองผ่านไหล่ขวาไปด้านหลัง จากนั้นกลับมาตรงกลาง ทำซ้ำอีกข้าง อ้อมแขนขวามาจับขอบเก้าอี้ฝั่งซ้าย แขนซ้ายพาดไปด้านหลังพนักพิง หายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจออกทวิสต์ ตามองผ่านไหล่ซ้ายไปด้านหลัง หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกผ่อนคลาย ท่าที่5 Downward Dog เริ่มจากยืนห่างจากโต๊ะ 2 ช่วงฝ่าเท้า เกร็งแกนกลางของลำตัวเราไว้ หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆผลักสะโพกไปด้านหลัง กดไหล่ให้ต่ำมากที่สุด ส้นเท้าแนบลงกับพื้น ถ่ายน้ำหนักไปทางส้นเท้า ค้างไว้สักครู่หนึ่ง พยายามหายใจเข้าออกลึกๆ จากนั้นหายใจเข้าค่อยๆกลับมาตรงกลาง เกร็งแกนกลางลำตัวเราไว้ ได้ลดหน้าท้องด้วยนะคะ จากนั้นสไลด์ลำตัวเปิดหน้าอก เงยหน้าขึ้น และกลับมาตรงกลาง
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ5ท่าง่ายๆคลายเมื่อยเวลาที่ต้องนั่งทำงานนานๆหรืออ่านหนังสือนานๆเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะจะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยเนาะเวลาที่ต้องนั่งทำงานนานๆหรืออ่านหนังสือนานๆเนี่ยมันทรมานแต่เข้าใจยังไงมาพบกับแปมใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย